สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะฮะ วันนี้รถทุกคันก็วิ่งออกไปนะครับ วิ่งงานไปพิมายหมดนะฮะ เหลือรถคันนี้เนี่ยมีปัญหาระบบลมวันนี้ก็จอดซ่อมนะฮะ เกียร์ high low ไม่ยิงนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานของเราก็จัดการเปลี่ยนนะฮะอะไร พรุ่งนี้ก็วิ่งงานต่อแล้วนะครับ มาดูยางคู่หน้านะฮะ ยาง ECOGIANT รุ่น HL 626 เป็นยาง 295 เนื้อยาง 18 ชั้น ใส่กันยาวๆ วิ่งกันไกลๆ เดือนละ10,000 กิโล น้ำหนักบรรทุก 45 ตันนะครับ ถ่ายทำกันอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็มาดูก็ยังใช้อยู่นะครับ ใส่กันวิ่งกันยาวๆ ดอกก็ยังสวยๆนะฮะ มีขี้ดินติดเล็กน้อยนะครับ ส่วนยางหลังเนี่ยก็ยางโกเวรุ่น YTH8 เป็นยาง 295 เนื้อยาง 18 ชั้น ดอกลึกวิ่งไกลนะฮะ เราใส่เป็นยางล้อจักรและยางท้ายนะครับ ยางที่พวกนี้เรานำเข้าเอง เรามีความมั่นใจที่จะใช้ยางของเรานะฮะ ยางจีนที่เราใส่เป็นยางคู่หน้านะครับ เกาะถนนดีนะฮะ เรามั่นใจเราถึงใช้ เจ้าของรถถ้าไม่มั่นใจ ก็จะไม่เอามาใช้นะครับ สนใจโทร 0897807155 มียาง 900 ยางพัน ยาง 11R ยาง 295 นะฮะ ขอบคุณครับ